โอเคครับเมื่อกี้บ้านอายครับบ้านอายอสระอาอายออายอาเอกอายอายโตอายโอ้ยผมคนใต้ก็ออกเสียงยากครับท่านผู้ชม อย่าว่ากันนะครับ <laughs> คดเคี้ยวเลี้ยวโค้งไม่เลิกครับบ้านเวียงสาเนี่ย ดูดิครับบ้านเวียงสา สหกรณ์เวียงสาอยู่ขวามือครับอันนี้ วัน สถานีพัฒนาที่ดินน่านนะครับซ้ายมือเมื่อกี้ครับ อ่านให้ฟังแล้ว เวียงสาแล้วนะครับเวียงสาแล้วต่อไปก็เดี๋ยวก็ น่านครับอีก30เศษๆครับ ถนนสบายเหลือเกินจังหวัดน่านอิจฉาครับ กิตติคนใต้อิจฉาครับดูดิครับ นิ่มมากเลยครับท่านผู้ชม โอ้ นิ่มไม่แบบสะดุดเลยครับนิดๆหน่อยๆจะเตือนปิ๊บ นี่กระดาษกิตติรถ10 ปีแล้วเนี่ยอยากได้รถใหม่เนี่ย ได้ MU-X อะไรแบบเนี้ย ไม่อยากติดหนี้หมู่บ้านท่องเที่ยวโอท็อปครับ วัดอะไรสวยมากเลย วัดนาลัย โรงเรียนบ้านนาลัย ดอกอะไรเหลืองๆสวยจังเลย พญาช้างโคลกโรงเรียน ประชานุ เคราะห์ นี่ปั๊มเชลครับ ไม่ทราบคนจังหวัดน่านนี่เขาทำอาชีพอะไรครับเนี่ยอยากจะรู้ครับ รายได้อะเขาได้มาจากไงอะคน กางเต็นท์นอนเหรอนั่นอ่ะโรงคั่วกาแฟ หรืออะไรหรือขายซุ้มขายของ ศาสนาพุทธเป็นศาสนาประจำจังหวัดน่านโอ้จังหวัดน่านน่ารักมากครับ ซุ้มประตูเมืองน่านนะเมื่อกี้ครับ3 กิโลครับถึงแล้วเวียงสาครับ นี่ฮะหมู่บ้านไม่ใช่อำเภอเวียงสาครับ ข้างหน้ามีปั๊มพีทีอยู่ด้วยครับ ว้าวมีร้านตัดผมไหมครับเนี่ยอยากเจอร้านตัดผม พี่ชาซาลอนออกไม่ใช่พี่ชาปลาสด ตัดผมย้ายน้องยาใส่หัวหน่อย โรงเรียนศรี เวียงสา
ร่วงเต็มหลัง
เดี๋ยวให้จะย้ายหน่อย
ใส่ก่อนตัดหรือตัดก่อนนะคะ
ตัด ต้องเลี้ยวแล้วเนี่ยไปน่านเนี่ยต้องเลี้ยวซ้ายแล้วเนี่ย อำเภอเวียงสาเนี่ยเลี้ยวขวานะฮะน่านตรงไปอ่ะ เนี่ยก้าวไปทางนั้นอ่ะซอกนั้นนะเวียงสา อันนี้มันโค้งฮะดูเหมือนว่าโค้งดูเหมือนเลี้ยวไม่ได้เลี้ยวเวียงสาแยกเวียงสา น่าน24 โลครับ นั่นไงร้านตัดผมปะ
ไหน ร้านไหน
โอเคดูก่อนเป็นร้านผู้ชายอ่ะ